ก็พี่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda MSX นะครับ125นะครับ รถใช้มือเดียวนะครับ ถอยจากสินธานีนะครับรถเชียงรายแท้ เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดนะครับนี่นะฮะรถปี59นะ รถปี59มกรานี่นะครับ ดูรอบๆคันนะรถสวยนะรถสวยรถสวยรถสวย เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดเลยเครื่องเงียบสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครจัดผ่อนนะครับ เดี๋ยวยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดาว490 บาท ดาว490 บาทเท่านั้นมีเงิน490 บาทเอารถไปใช้เลยนี่ คันนี้ มีเงิน490 บาท นำรถไปใช้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยทันที จัดได้ทั่วเชียงรายนะครับ คนต่างจังหวัดก็จัดได้นะขอให้ทำงานอยู่เชียงรายพักอาศัยอยู่เชียงรายนะครับ เน้นนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู โอ้โหเครื่องสุดยอดเงียบสนิทนะครับภาษี66นะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่คือรถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม อ้าวฟังเสียงเครื่อง ถ้าใครไม่มาจะได้ส่งวิดีโอไปให้ จัดทางออนไลน์ไปเนี่ยครับ นี่ เครื่องเงียบสนิทเลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ส่งเดือนละพันนิดๆนะ ส่งไม่เยอะเอารถไปใช้ได้เลยขับสบายๆ ดาว490 บาทเท่านั้น มีเงิน490 บาทเอารถไปใช้เลย เนี่ยฮะ ยางหน้าหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะก่อนออกแต่ยางก็ยังหนาอยู่แหละเนี่ยเห็นป่ะแต่ไม่เอา เราขายคุณภาพเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยหน้าหลัง โอเคนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวลูกค้าถามไมล์เท่าไหร่ อะไรเงี้ย ไมล์ใช้ไป18,000นะครับ นี่นะครับโอเคนะ โอ้โหเครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ ทำมาแล้วเครื่องไม่เงียบเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้มา ถ้าเครื่องเปิดทำแล้วเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้มา โอเคนะครับสนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 รถอยู่แม่สายนะครับ เงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ